สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงกับ KungChae นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนกันยายนนี้กันนะคะ ใครลัคนามังกรนะคะ ราศีมังกร รับฟังคลิปนี้ได้เลยนะ ให้ไพ่ช่วยทำนายดวงชะตาให้คุณกันนะคะ โอเค มาอัปเดตภาพพื้นดวงกันสักหน่อยนะคะ กับชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างทั้งเรื่องของเงินงานและความรักนะคะ เขาบอกในเดือนนี้เนาะชาวมังกรมีความคิดเขวสร้างสรรค์อะไรมากมายหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ หมายถึงใคร ที่ทำงานเกี่ยวกับการที่ต้องใช้จินตนาการนะคะ ความคิดสร้างสรรค์นะเดือนนี้จะทำได้ค่อนข้างดีนะคะโอเค ในภาพการงานเนาะเหมือนชาวมังกรนะคะ มีไอเดียความคิดที่อยากจะเริ่มอะไรทำอะไรนะคะ มี offer อะไรเข้ามาให้นะคะ ต้องชั่งใจ นะคะ หรือต้องตัดสินใจก็เป็นได้ ช่วงเดือนนี้ชาวมังกรแอบมีความเขาเรียกว่า กังวลใจเยอะเหมือนกันนะคะ กังวลใจเกี่ยวกับ offer ข้อเสนอนะคะทางเลือกหรือในสิ่งที่คิดในสิ่งที่เป็นเขาเรียกโอกาสที่เข้ามาเนาะทำให้เราต้องคิดไตร่ตรองค่อนข้างเยอะเราก็ค่อนข้างสร้างความกังวลให้คุณเยอะจังเลย แต่ถามว่ามันดีไหมอะก็ว่ามันโอเคนะกับโอกาสใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามานะคะตัวเราอาจจะค่อนข้างกังวลเราก็คิดมากไปหน่อย <laughs> นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นลองคิดไตร่ตรองให้ดีถ้าใครอยากจะเริ่มทำอะไรในช่วงเดือนนี้กุ้งเห็นว่าคุณสามารถทำได้นะถ้ามันมี offer เข้ามาเนี่ยมีไพ่ความสำเร็จแต่ก็มากับไพ่ความเครียดนะ เครียดเรื่องอะไรอย่างที่บอก offer หรือข้อเสนอที่เข้ามาอาจไม่เป็นไปอย่างที่คุยกันไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการสักเท่าไหร่ก็ได้นะคะแต่ถามว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ตรงตามใจต้องการมันไม่เป็นไปอย่างที่คาดคิดเลยค่อนข้างจะสร้างความเครียดแต่ถามว่าคุณสามารถที่จะเริ่มจะทำได้ไหมอ่ะทำได้นะคะสำหรับชาวมังกรจริงๆในเดือนนี้เขาก็บอกให้คุณอ่ะรู้จัก ที่จะพลิกแพลงสถานการณ์นะคะมองอะไรในมุมใหม่ๆในมุมอะไรที่ต่างออกไปนะเนี่ยเด่นมากๆเลยนะคะช่องทางลู่ทางพิเศษนะมันจะมีรายได้ใหม่ๆช่องทางใหม่ๆที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถทำเงินทำรายได้จาก skill จากความสามารถของคุณเลยจากไอเดียของเราจากความสามารถของเราจากคำพูดของเราที่สามารถจะเป็นช่องทางลู่ทางในการ ต่อยอดในการเริ่มต้นในเรื่องของงานได้ หรืออีกในนึงอ่ะข้อเสนอหรือ offer ที่เข้ามาเราสามารถต่อรองได้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่โอเคนะกับข้อเสนอที่มีเข้ามาสามารถต่อรองนะคะในสิ่งที่เราต้องการหรือจะตกลงได้แต่เราจะต้องแสดงออกอย่าเพิ่งยอมรับอะไรข้อเสนออะไรที่เราไม่โอเคอย่าเพิ่งตอบตกลงหรือว่าเนาะ say yes นะคะเพราะฉะนั้นเราต่อรองในสิ่งที่เรา พึงพอใจตั้งแต่แรกนะคะถึงจะโอเคในอนาคตได้เนาะเรื่องของการงานก็ประมาณนี้นะคะแต่ใครที่รอเนาะรอช่องทางลู่ทางรอ offer รอที่จะเริ่มต้นก็มีเข้ามาให้เห็นในช่วงเดือนนี้ละค่ะส่วนในภาพของการเงินค่ะ การเงินของชาวมังกรนะคะในช่วงเดือนนี้ การเงินแอบสะดุดติดขัดเหมือนกันนะใครที่มีภาระหนี้สินอยู่นะคะในช่วงเดือนนี้นะ อาจจะต้องประคองในเรื่องของภาระหนี้สินหรือว่ามีเรื่องให้ต้องจ่ายเงินเยอะทำให้สถานการณ์การเงินยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะคะช่วงเดือนนี้ห้ามชาวมังกรให้ยืมนะห้ามให้ยืมห้ามค้ำประกันอะไรเด็ดขาดโดยเฉพาะกับชาวธาตุน้ำที่คุณต้องระวังเป็นพิเศษชาวธาตุน้ำก็คือคนที่เกิดราศีมีนกรกฎพิจิกนะเขามากับไพ่ The Moon เลยเพราะฉะนั้นชาวธาตุน้ำที่มากับไพ่ The Moon คือคุณต้องระวังนะคะเขาอาจจะ ทำให้คุณเสียความรู้สึกหรือมีการถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนธาตุน้ำได้นะคะก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึงแล้วกันเนาะในเรื่องการเงินนะใครที่ทำเกี่ยวกับค่านายหน้าเป็นตัวกลางซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังด้วยอาจจะมีปัญหานะคะเกี่ยวกับเงินที่มาจากค่านายหน้าด้วยนะคะต้องระวังรายได้ใหม่ๆอะไรใหม่ๆจริงๆก็สามารถที่จะมีนะหรือเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนนี้นะคะการใช้เงินยังต้องรัดเข็มขัดนะบางท่านบางคนชาวมังกรยังแอบเครียดเรื่องการเงินอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการรัดเข็มขัดหรือการที่เราจะรอบคอบในเรื่องการเงินมากๆเนี่ยน่าจะช่วย save ตัวเองจากปัญหาทางการเงินได้สูงแต่มันก็จะแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะเดี๋ยวเราก็จะกลับมาได้อีกครั้งนะคะชาวมังกร ส่วนในภาพของโชคลาภค่ะชาวมังกรมีโชคลาภไหมจากใครนะคะชาวมังกรมีโชคลาภได้จากคนในครอบครัวนะคะคนในองค์กรหรือว่าคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวช่วงนี้คุณสนิทกับใครใครที่คอยช่วยเหลือ support คุณเนาะโอมีเกณฑ์ที่จะได้โชคนะคะ ได้โชคอาจได้ไม่เยอะแต่บ่อยครั้งนะคะได้หรืออาจได้ก้อนใหญ่แต่ว่าได้ไม่เต็มจำนวนอาจจะถูกหักอะไรออกไปหรือได้มาก็ต้องถูกใช้จ่ายออกไปได้เพราะฉะนั้นสามารถใช้นะคะตัวเลขที่คุณบอกได้หรือคุณจะใช้ตัวเลขเกี่ยวกับทะเบียนรถก็ได้นะทะเบียนรถแต่ต้องมีการกลับสับเปลี่ยนนิดนึงนะคะเป็นการเปิดดวงนะคะลองเปิดดวงเปิดโชคกันดูแต่ว่าอย่าเขาเรียกว่าหมกมุ่นหรือว่าอย่าเยอะจนเกินไปนะเราแค่เปิดดวง รับโชครับทรัพย์ก็พอแล้วนะคะส่วนในภาพของความรักกันบ้างนะชาวมังกรที่ยังโสดนะคะ ชาวมังกรที่ยังโสดคุณเด่นมากนะเรื่องคนไกลที่จะเข้ามาถูกใจคุณมากๆเลยทีเดียวเขาอาจเป็นคนต่างชาตินะคะเขาอาจเป็นคนไกลต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนนะคะโอ้หรือเจอจากการเดินทางก็ได้คนนี้เหมือนเราไปเจอแล้วเราแบบถูกใจมากๆนะคนนี้เป็นแนวแบบนารีอุปถัมภ์มาถึงคู่อุปถัมภ์ด้วยคนที่เข้ามาถูกใจเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่แบบ คู่อุปถัมภ์คืออะไรเขา support ในเรื่องความรู้สึกอาจ support ในเรื่องเงินในเรื่องงานในเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะแต่เข้ามาถูกใจมาอาจหมายถึงเราถูกใจคนคนนี้มากๆเลยก็ได้หรือเขาเข้ามาถูกใจเรามากก็ได้เช่นกันนะแต่ในปัญหาของคนโสดก็คือนะคะตัวคุณก็ยังเลือกอยู่นะค่อนข้างเลือกหรือว่าเลือกค่อนข้างเยอะคนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณมากเลยในช่วงนี้หนึ่งคือคนธาตุดินนะคะธาตุดินคือมังกรพฤษภกันจะเข้ามาอย่างไม่คาดคิดคนธาตุน้ำต้องระวังนิดนึงกับคนธาตุน้ำเข้ามาเหมือนยังมีปัญหาให้เรานอยๆอยู่ธาตุน้ำคือมีนกรกฎพิจิกนะคะคนธาตุดินที่เข้ามาอย่างไม่คาดคิดอาจจะเข้ามาจากการที่มีคนแนะนำให้เรารู้จักก็เป็นได้นะคะแต่คนธาตุน้ำต้องระวังอ่ะติดไพ่เดอะมูนหมายถึงแบบมีการคุยมีการ คุยกันแล้วมันยังมีความนอยๆหรือยังมีปัญหาอะไรที่ยังสร้างความกังวลใจให้เราอยู่นะคะ ชาวมังกรโนที่ยังโสดอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดกันสักหน่อยนะคะอย่ามองอะไรติดลบเนาะ เรื่องใดๆนะคะที่เคยเสียใจเสียความรู้สึกเราอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆมองอะไรที่เป็นบวกให้มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความรักแต่ก็ เขาเรียกว่าอะไรให้อยู่บนความระวังดีกว่าเนาะมันก็ยังมีเกณฑ์ที่อาจจะยังมีคนเข้ามาทำให้เรานอยๆหรือเสียความรู้สึกได้แต่ไม่มีแบบหนักๆแล้วนะคะ ไอเรื่องเสียใจหนักๆอะไรเงี้ยคุณว่าชาวมังกรผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นแค่อย่าไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆเราเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆคุณจะได้เจออะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะคะที่เข้ามาดีๆนะคุณได้ไพ่พระพิฆเนศด้วยนั้นหมายถึงว่าตัวชาวมังกรเองนะคะในช่วงเดือนนี้จะมีคนที่แบบอย่างที่คุณบอกอะแนวคู่อุปถัมภ์อะเขาเข้ามาดีอะเข้ามาช่วยเหลือเป็นมิตรนะคะ อย่างที่บอกเป็นเรื่องความรู้สึกได้เข้ามาเรารู้สึกว่าเราคุยกับเขาแล้วเราสบายใจขึ้นนะคะก็เป็นได้นะส่วนในภาพความรักของคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนมีคู่แล้วในช่วงเดือนนี้นะ มันเป็นไพ่ที่คุณอยู่ระหว่างคนเก่าคนใหม่หมายความว่าอะไรตัวคุณมีคู่อยู่แล้วในช่วงเดือนนี้มันเหมือนจะมีคนเข้ามาด้วยนะคะแต่ก็ ระวัง <laughs> การเข้ามาของใครก็ตามในช่วงเดือนนี้เนาะมันก็ยังสามารถที่จะเป็นปัญหานะคะ ให้ระหว่างเรากับคนรักก็เป็นได้นะเพราะฉะนั้นนะคะถ้ามีคู่มีคนรักอยู่แล้วก็ไม่ค่อยจะแนะนำนะคะให้ ไปยุ่งนะคะหรือไปข้องเกี่ยวกับบุคคลที่3สักเท่าไหร่เพราะว่าจะมีปัญหาที่ตามมาแน่ๆนะเนี่ยเป็นไพ่ที่คุณก่อนคนรักภาพชัดมากจริงๆนะคะเรามีคู่แล้วมีคนเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์กับคนรักเนี่ยมันสั่นคลอนเรือกระดาษที่อยู่บนน้ำนะคะคือความสัมพันธ์ที่มันไม่มั่นคงทำให้มันสั่นคลอนนะคะได้ต้องมีการมานั่งอธิบายชี้แจงอะไรกันอีกว่าอะไรเพราะยังไงนะคะเพราะฉะนั้นระวังเรื่องบุคคลที่3มือที่3ให้มากหน่อยในช่วงเดือนนี้เลยนะคะในทางกลับกันนะก็ต้องระวังด้วยคนรักของเราอาจมีคนเข้ามาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกขอคำอธิบายขอคำเหตุผล ขอฟังเหตุผลจากคนรักของเราก่อนอย่าเพิ่งตัดสินอะไร เร็วจนเกินไปนะการเข้ามาของคนนั้นๆนะคะถ้าคนรักเรามีคำอธิบายที่ดีหรือชี้แจงให้เราได้เราก็ต้องรับฟังและให้เหตุผลกันและกันนะคะโอเค เรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพของคุณในช่วงเดือนนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเท้านะคะ เท้าหรือข้อเท้าตั้งแต่หัวเข่าลงมาอาจจะมีปัญหาได้ระวังอุบัติเหตุนะคะเล็กๆน้อยๆนะจากการลื่นล้มนะคะจากความประมาทหกล้มชนอะไรนะคะได้เพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้นะคะต้องมีสติและไม่ประมาทนะคะก็จะช่วยให้เราแคล้วคลาดนะคะหรือว่ามันลดลงเบาลงในเรื่องของอุบัติเหตุได้ด้วยนะมีเกณฑ์พบคุณหมอด้วยเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยนะคะจากอุบัติเหตุหรือ อย่างที่บอกว่าเกี่ยวกับช่วงเท้าและหัวเข่าลงไปบางท่านบางคนระวังโรคเก่าๆจะกลับเข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็พบคุณหมอนะคะแก้ไขได้นะโอเค เรื่องของนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำอยากบอกอยากเตือนชาวมังกรค่ะ คำแนะนำในช่วงเดือนนี้เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะค่อยๆดีขึ้นนะ เรื่องร้ายๆเรื่องทุกข์ใจก็ว่ามันกำลังจะผ่านพ้นไปหรืออะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นเราแค่ระมัดระวังนะสิ่งต่างๆก็กำลังจะค่อยๆดีขึ้น เป็น step by step ไปเลยนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่สูญหายไปเสียไปอาจมีการได้กลับคืนมาด้วยเนาะคุณอย่าแบกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้คนเดียวนะคะหมายถึงว่ามีเรื่องอะไรนะ อย่าแบกเอาไว้คนเดียวหรืออย่าแบกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เราต้องรู้จักที่จะปล่อยวางนะคะเพราะฉะนั้นการแบกโลกทั้งใบมันทำให้เราเกิดความทุกข์ใจนั่นเองนะมีความน้อยอกน้อยใจความคิดมากเก็บทุกอย่างมาคิดเยอะในช่วงเดือนนี้ก็ได้ พยายามอย่างที่บอกว่าเดือนนี้กุ้งเน้นเลยให้คุณมองอะไรในมุมที่ต่างออกไปมองทางเลือกใหม่ๆมองอะไรสิ่งใหม่ๆที่เข้ามามองมุมใหม่ๆนะคะนั่นจะช่วยลดเรื่องของความคิดมากความกังวลนะคะหลายๆเรื่องหลายๆอย่างให้คุณได้เลยทีเดียวนะค่ะในภาพรวมบทสรุปเนาะของชาวมังกรนะคะในช่วงเดือนนี้ ช่วงเดือนนี้ชาวมังกรนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆก็ยังมีแหละเนาะแต่คุณจะจัดการได้เนาะทำอะไรยังไม่ค่อยราบรื่นหรอกในช่วงนี้นะคะมีไม้มาปาดแข้งปาดขาแต่คุณจะจัดการมันได้ดีด้วยตัวของเราเองการจัดการการแก้ไขปัญหาของคุณเป็น The Devil เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้จักพลิกแพลงสถานการณ์หาทางลัดทางเร็ววิธีตรงแก้ไม่ได้ลองใช้วิธีอ้อมวิธีลัดดูนั่นคือวิธีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้คุณจัดการกับปัญหาต่างๆได้ดีนะคะในช่วงเดือนนี้นั่นเองอีกในหนึ่งในทางกลับกันถ้าต้องระวังเนาะก็อย่างที่บอกแหละระวังเรื่องของคนที่เข้ามาเอาเปรียบนะคะหรือระวังเรื่องของบุคคลที่3ด้วยเนาะสำหรับเรื่องของความรักแต่ก็เห็นว่าจะจัดการได้นะคะไม่ต้องกังวลมาก ความสำเร็จมีให้เห็นนะคะ ความสำเร็จของคุณจะต้องเกิดจากนะ เขาเรียกว่า ความพยายามความมุ่งมั่นเห็นไหมว่าเขามองไปที่เป้าหมายตั้งเป้าและพยายามทำให้สำเร็จไม่ต้องให้ใครมากระตุ้นมาชี้เราตัวเราพยายามแล้วโฟกัสในสิ่งนั้นนะคะเราก็จะทำให้มันสำเร็จได้นะคะมีผู้ใหญ่เอ็นดูช่วยเหลือด้วยซ้ำแต่ในทางกลับกันของไพ่ใบนี้อย่างที่บอกเลยพวกคู่ไพ่เดอะมูนนั่นแหละระวังหลังนิดนึงนะอาจมีคนทำให้เสียความรู้สึกหรือมีคนทำอะไรลับหลังหรือเรื่องของการเสียเปรียบอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเดือนนี้ขอให้เน้นในเรื่องของความรอบคอบและระวังในภาพรวมนิดหนึ่งนะคะก็จะโอเคแล้วเลยสำหรับชาวราศีมังกรค่ะ ถ้าอยากแนะนำให้ชาวมังกรทำบุญอะไรนะคะในเดือนนี้ อยากให้ทำบุญเกี่ยวกับอะไรเพื่อเสริมดวงนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับคนตายได้นะคะจะญาติทำบุญให้กับญาติที่เสียไปแล้วได้ทำบุญลงศพได้นะคะ หรือว่าจะทำบุญกับผู้ใหญ่ในบ้านนะคะก็ได้เหมือนกันทำบุญกับพระสงฆ์นะคะจะถวายเขาเรียกว่าผ้าไตรนะคะหรือว่าช่วยนะช่วยเงินทำบุญเกี่ยวกับการบวชพระนะคะดีมากๆเราอาจจะบอกเอ้ยเราขอร่วมทำบุญกับคนที่ต้องการจะบวชแล้วไม่มีกำลังทรัพย์อ่ะเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะในการบวชพระรูปหนึ่งเณรรูปหนึ่งเนี่ยคือดีมากๆเลยนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะชาวราศีมังกรที่ติดตามรับฟังคลิปนี้ค่ะ ถ้ามีตรงไหนเคลียร์หรือไม่เข้าใจอยากจะถามเพิ่มเติมก็สามารถแอด Line มาคุยแบบส่วนตัวเจาะค่ะขอบคุณมากๆเลยชาวราศีมังกรขอให้โชคดีทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะ อย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย